ครับเราอยู่ที่ห้องแล้วครับ มาดูห้องครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราประทับใจตรงที่ว่าห้องใหญ่มาก เหมือนแบบอยู่จริงจังมาก นี่คือตู้เสื้อผ้าแบบใหญ่มากนะครับ มีพวกของใช้ มีรองเท้าแตะอะไรให้เหมือนกับ โรงแรมทั่วไปนะครับ แล้วก็มีเซฟให้ มีแบบว่า จุดที่เก็บเสื้อผ้าเยอะมากนะครับ แล้วก็มีโต๊ะทำงาน นะครับ มีโต๊ะทำงานให้ แล้วก็ มีที่เก็บของเล็กๆน้อยๆใต้โต๊ะทำงานนะครับ เราอยู่ไม่นานแต่เหมือนแบบว่าเขาทำห้องแบบอยู่นานให้เราเลย นี่ก็เป็นห้องโซนที่เป็น kitchen room ห้องครัวเล็กๆนะครับ เขาบอกตรงนี้ดื่มได้ฟรีกินได้ฟรี ก็คือไม่ชาร์จ แต่ถ้าเป็นของที่อยู่ในตู้เย็นเขาคิดเงินครับ นี่คือตู้เย็น ของในตู้เย็นอ๋อ ตรงนี้คือคิดเงินก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ แต่มีบาร์เล็กๆให้ครับ ในกรณีที่เราทำอาหารหรือทำอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ เราก็สามารถ มานั่งทานได้ แล้วนี่คือโซนที่เป็นจุดนั่งเล่น living room ครับ มีทีวีนะครับ เสียดายน้องมากันสองคนน่าเอาลิก้ากับโบมาด้วย ห้องใหญ่มากครับ เขาทำได้ดีมาก สวยมาก แล้วพนักงานก็บริการดีมาก มี welcome drink ให้เมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนนะครับ เดี๋ยวผมอะ นั่นอะคือห้องนอนผม <laughs> นอนโซฟา ส่วนย่าเขาก็นี่เขาเป็นคน support ทริปก็ นอนเตียงนะครับ เป็น Queen Bed ไม่ได้ King Bed นะครับ ใหญ่มากพอสมควร แล้วก็ถามว่าสะอาด ในระดับไหน ผมว่า สะอาดเลยครับ สะอาดแบบให้เต็ม10เลยครับ การ ทำความสะอาดห้องนอนปกติว่าถ้าเราไปบางโรงแรมเนี่ยจะมีพวกเส้นผม อันนี้คือห้องน้ำครับ มี ที่อาบน้ำเป็น shower มีผ้าห่มผ้าขนหนูนะครับ แล้วก็มีของใช้ ให้ โอเคเลยครับ โรงแรมนี้ ย่าให้กี่คะแนนเต็ม10ย่าให้เท่าไหร่
ให้10
ให้10เลย <laughs> ย่าตอบเร็วมากปกติจะตอบช้านะครับ ให้10เลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของห้องในเวียดนามโฮจิมินห์ครับ